ห้าสิบ ปีกรมการพัฒนาชุมชนกับนวัตกรรมใหม่ชุมชนเข้มแข็งได้ด้วยระบบมาตรฐานงานชุมชน กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนผ่านระบบมาตรฐานงานชุมชนในทุกจังหวัดทั่วประเทศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน
ระบบมาตรฐานงานชุมชน หรือเราเรียกชื่อย่อว่ามชชเนี่ย เป็นเครื่องมือในการพัฒนาศักยภาพ ของกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งได้แก่ ผู้นำชุมชน กลุ่มองค์กรชุมชน เครือข่ายองค์กรชุมชน และก็ชุมชน เพื่อที่ให้เขาเนี่ยได้ได้ใช้ในการพัฒนาตัวเอง และที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่เขาได้พัฒนาได้เกิดการเรียนรู้ทำให้เขาเนี่ย สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านชุมชนให้อยู่ดีกินดีมีความสุข ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ
และวันนี้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยก็นำคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมระบบมาตรฐานงานชุมชนกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่ถือได้ว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่นำระบบมาตรฐานงานชุมชนมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาผู้นำองค์กรเครือข่ายและชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง
เมื่อก่อนบุคลิกภาพก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น นุ่งกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะใส่เสื้อยืดจะไปไหนก็คือ ดูแล้วไม่เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ผ่านมาตรฐานงานชุมชนแล้ว ก็บุคลิกภาพก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้จัก ช่วยเหลือคนในชุมชนนะคะ
ชุมชนแห่งนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายหมื่นชุมชนจากทั่วประเทศค่ะที่สามารถยืนอยู่ได้อย่างเข้มแข็งด้วยระบบมาตรฐานงานชุมชนจนประสบความสำเร็จจากความร่วมมือของภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วนและที่สำคัญก็คือการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
มาตรฐานงานชุมชนเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีอย่างหนึ่งในการจะวัดว่าชุมชนคนในชุมชนนั้นเนี่ยมีความสามารถพร้อมที่จะพัฒนาแล้วหรือยังที่สำคัญก็คือกรมพัฒนาชุมชนอยากให้เขาเนี่ยคิดเองทำเองแก้ไขปัญหาเองก่อนที่จะไปขอให้รัฐเข้ามาช่วยเมื่อต่อยอดสรุปเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะไปบอกรัฐว่าถ้าทำอย่างนี้เขาจะขยับไปอีกระดับหนึ่งแล้ว
ชุมชนเข้มแข็งได้ด้วยระบบมาตรฐานงานชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย